ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงเทศกาลออกพรรษาเนี่ยนะคะถือว่าเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมประเพณีอันสำคัญยิ่งนะคะที่หลาย ๆ จังหวัดเนี่ยจะดึงเอาวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเนี่ยมาจัดขึ้นนะคะเพื่อดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปท่องเที่ยวในพื้นที่นะคะและจังหวัดสกลนครก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะเพราะตามในส่วนของ คำขวัญประจำจังหวัดเขาและกันที่บอกว่างามลือเลื่องหนองหานแลตระการปราสาทผึ้งนะคะอันนี้จะเป็นคำขวัญที่เน้นให้เห็นถึงวัฒนธรรมประเพณีอันสำคัญของเมืองแห่งอารยธรรม 3,000 ปีนะคะกับประเพณีแห่ปราสาทผึ้งน้อมถวายเป็นพุทธบูชาต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประจำทุกปีไม่ได้ขาดเลยนะคะซึ่งนอกเหนือจากเรื่องของการชูเรื่องวัฒนธรรมประเพณีแล้วเนี่ยนะคะการท่องเที่ยวในจุดต่างๆนี่นะคะของที่สกลนครเนี่ยก็ถือว่ามีหลายพื้นที่แล้วทางจังหวัดเองเขาก็ส่งเสริมโดยเฉพาะท้องถิ่นก็ออกมาส่งเสริมเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยไปท่องเที่ยวกันโดยเฉพาะในช่วงของการออกพรรษาด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงนี้จะส่งคุณผู้ชมค่ะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสกลนครไปดูการพูดคุยกับนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสกลนครนะคะจะมาบอกถึง การจับมือกันกับอบจ.แล้วก็การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยในการจัดงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการแข่งเรือยาวประเพณีหรือว่าการเปิดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงจะน่าสนใจขนาดไหนท้ายสุดช่วงนี้ส่งคุณผู้ชมไปตามกันที่สกลนครเลยละกันค่ะจากนั้นแล้วดิฉันพร้อมทีมงานขอโอกาสลากันไปตรงนี้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการการเมืองท้องถิ่นสปริงนิวนะคะวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดสกลนครคุณผู้ชมคะในช่วงเทศกาลออกพรรษาเป็นประจำทุกปีนะคะที่จังหวัดสกลนครก็จะมีงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะคะซึ่งชาวจังหวัดสกลนครเองได้ร่วมกันสืบทอดกันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้นั่นก็คืองานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวซึ่งชาวจังหวัดสกลนครนั้นได้จัดอย่างยิ่งใหญ่ตระการตามาเป็นประจำทุกปีและทั้งสองงานไม่ว่าจะเป็นแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวนะคะได้รับพระมหากรุณาธิคุณ และทั้งสองงานนะคะไม่ว่าจะเป็นแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวได้รับพระกรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้พระราชทานถ้วยรางวัลให้กับทีมเรือ และในส่วนของปราสาทผึ้งที่ชนะเลิศในการแข่งขันเป็นประจำทุกปีนะคะและในปีนี้ค่ะจังหวัดสกลนครเองได้กำหนดการจัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี 2556 ระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 ตุลาคม 2556 ที่สนามมิ่งเมืองสกลนครสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สระพังทองและวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารจังหวัดสกลนครค่ะในโอกาสนี้นะคะเราก็จะได้ไปพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดงานของจังหวัดสกลนครนะคะว่าสกลนครเองได้เตรียมการจัดงานไว้อย่างไรนะคะ ซึ่งแขกผู้ร่วมรายการในวันนี้นะคะท่านแรกค่ะคุณบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครค่ะท่านที่สองค่ะคุณโกมุท ทีฆธนานนท์นายกเทศมนตรีเทศบาลนครสกลนครท่านที่สามค่ะคุณสันติชัยยศรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครสวัสดีทั้งสามท่านค่ะ คุณผู้ชมคะงานประเพณีของจังหวัดสกลนครที่ชาวสกลนครเอง มีความภาคภูมิใจนะคะที่จะได้ต้อนรับไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยเองและชาวต่างชาติค่ะที่จะเดินทางมาท่องเที่ยวหรือว่ามาเยือนที่สกลนครเราในห้วงระยะเวลาของการจัดงาน 15 ถึง 19 ตุลาคมนะคะซึ่งการท่องเที่ยวของจังหวัดสกลนครเองก็ถือว่าเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ของจังหวัดสกลนครนะคะซึ่งเรื่องนี้เราจะไปสอบถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครนะคะว่าในส่วนของยุทธศาสตร์เรื่องของการท่องเที่ยวการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่นของจังหวัดสกลนครยุทธศาสตร์เรื่องนี้เป็นยังไงคะของจังหวัดสกลนครค่ะ
ครับนอกจากยุทธศาสตร์ทางด้านการเกษตร อุตสาหกรรมการเกษตร และยุทธศาสตร์ทางด้านการส่งเสริมการค้าแล้ว ยุทธศาสตร์สำคัญคือเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวสำหรับด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวนั้น จังหวัดสกลนครก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์ และก็ในเชิงส่งเสริมเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับวัฒนธรรม ซึ่งยุทธศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมในเรื่องการท่องเที่ยวคือประเพณีการแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวในช่วงเทศกาลออกพรรษา ซึ่งปีนี้เราจัดกันในระหว่างวันที่ 15 ถึง 19 ตุลาคมศกนี้ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาเที่ยว ซึ่งผมคิดว่าเทศกาล แห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาวนั้น เป็นเทศกาลหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่หาชมได้ยากครับ
ค่ะถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะคะที่ชาวสกลนครเองมีความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็เตรียมการที่จะต้อนรับในส่วนของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวต่างชาตินะคะที่จะเพิ่มขึ้นในปีนี้สำหรับการท่องเที่ยวของสกลนครเรานะคะ ซึ่งการจัดงานนะคะประเพณีแห่ปราสาทผึ้งนะคะที่จะมีขึ้นในแต่ละปีนั้นนักท่องเที่ยวนะคะจะได้ชมความสวยงามของปราสาทผึ้งที่คุ้มวัดต่างๆของจังหวัดสกลนครได้ส่งเข้าประกวดนะคะรวมทั้งขบวนแห่วัฒนธรรมประเพณีของจังหวัดสกลนครเราด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปสอบถามทางด้านท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสกลนครนะคะคุณโกมุท ทีฆธนานนท์นะคะในเรื่องของการจัดงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งของสกลนครเราซึ่งมีการจัดงานมาหลายปีแล้วนะคะปีนี้มีความยิ่งใหญ่ตระการตามีความโดดเด่นในเรื่องของขบวนแห่และก็ปราสาทผึ้งยังไงคะ
ครับสำหรับการจัดงานขบวนแห่ปราสาทผึ้งและแข่งขันเรือยาว ของจังหวัดสกลนครปีนี้นะครับเราได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นจังหวัดสกลนครองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเทศบาลนครสกลนครทุกภาคส่วนนะครับทั้งพี่น้องประชาชนในชุมชนในเขตเทศบาลรวมทั้งหอการค้าภาคเอกชนด้วยนะครับปีนี้ ในเรื่องของขบวนแห่นะครับเราจะมีขบวนแห่ในวันที่ 18 ในช่วงเย็นนะครับที่บริเวณถนนสุขเกษม นะครับแห่ลงมาเพื่อจะมาถวายปราสาทผึ้งโบราณปราสาทผึ้งประยุกต์อย่างวัดพระธาตุเชิงชุมนะครับปราสาทผึ้งเรามีสองรูปแบบครับปราสาทผึ้งโบราณซึ่งทำด้วยวัสดุธรรมชาติเช่นต้นกล้วยต้นมะพร้าวอะไรพวกนั้นนะครับส่วนปราสาทผึ้งอีกประเภทหนึ่งคือปราสาทผึ้งประยุกต์ที่เราทำเป็นโครงไม้แล้วก็ติดด้วยดอกเทียนด้วยเทียนอย่างสวยงามตระการตาปีนี้มีเข้าร่วมประกวด ความสวยงามทั้งหมด 13 ขบวนนะครับรางวัลก็ค่อนข้างจะมากกว่าทุกปีนะครับปีนี้เชื่อว่า ความสวยงามมีเพิ่มมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน การเตรียมความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจราจรความพร้อมของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสกลนครเองร้านอาหารโรงแรมอะไรต่างๆเราก็ขอความร่วมมือว่าให้เป็นการบริการเป็นเจ้าบ้านที่ดีเจ้าของบ้านที่ดีดูแลนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ไม่ฉวยโอกาสขึ้นราคาทั้งเรื่อง คุณภาพเรื่องราคาก็ให้เป็นปกตินะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้อง ทั้งชาวไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศมาชมขบวนปราสาทผึ้งในวันที่ 18 ตุลาคมปีนี้นะครับมาร่วมเช้าวันที่ 19 เราก็จะได้ทำบุญออกพรรษาร่วมกันนะครับนอกจากที่จะได้ท่านมาจะได้ชมแข่งเรือวันที่ 15-16 แล้วนะครับวันที่ 17 ท่านก็จะได้ชมพานบายศรีมีประกวดพานบายศรีที่สวยงามมากนะครับแล้ววันที่ 18 ก็ชมปราสาทผึ้งวันที่ 19 ทำบุญตักบาตรออกพรรษานอกจากนั้นท่านในเขตเทศบาลนครเองเราก็ยังมีวัดพระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระองค์แสนมีวัดป่าสุทธาวาสพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นหลวงปู่หลุยนะครับมาเที่ยวชมสระพังทองสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สวนแม่สวนลูกซึ่งเป็นจังหวัดที่2ในประเทศไทยที่มีทั้งสวนแม่สวนลูกใน จังหวัดเดียวกันนะครับนอกจากนั้นท่านก็ถ้ามีเวลาก็ไปกราบพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ฟั่นที่อำเภอพรรณาสังเวชนียสถาน4ตำบลที่ส่องดาวด้วยนะครับเรียกว่ามาครั้งเดียวได้เที่ยวได้ทำบุญตลอดครับ
ค่ะก็คือระหว่างการจัดงาน 15-19 ตุลาคม